สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 21 พฤษภาคม 67 ครับ คลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ครับผมครับตามต่อเลข 2 ตัวบนล่างของเก่ามาเชียร์เองครับพี่น้องเนาะครับโดย เอาเลขเด่น สูตรลอยมาไล่นี่แหละครับพี่น้องเอามา หาคู่ประกบครับผมหาคู่ประกบให้พี่น้อง FC ครับที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีเด้อครับผมครับ เขาดีคือกันครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้อง FC เคย ติดตามครับผมแต่ว่างวดล่าสุดนี่หลุดไปครับผม หลุดไปเป็นที่น่าเสียดายครับผม คือว่าเก่ามาเชียร์กะใส่จุดสังเกตตั้งแต่ต้นปีมาครับผม ตัวเลขที่อยู่ใกล้ๆกับสูตรลอยมาไล่ครับผม ดึงออกมาเป็นตัวประกบครับผมง่ายๆครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่างวดว่างหัน บริเวณใกล้เคียงไม่มีเลขศูนย์ครับผมครับ ทำให้เลขเก้านี่ ไปประกบกับตัวอื่นกับพ่อเขาครับพี่น้องเนาะเป็นที่น่าเสียดายครับต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เด้อครับผมครับงวดว่างหัน เก้ามาครับผม3ไม่มาครับแต่ว่าศูนย์ไม่มีครับผม ครับงวดนี้ก็เลย จะเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องเนาะทำเหมือนเดิมครับก็คือ เลขสูตรลอยมาไล่ครับเก่ามาเชียร์ก็ได้ ลงคลิปไปแล้วครับผมครับได้664ครับพี่น้อง664ครับ เป็นเลข6 2ตัวแล้วก็เลข4ครับ งวดก้อนนั้นเลข939 9มาครับผม9มาบน ล่างบ่มีครับผมน่าจะเป็นงวดที่2ที่เคย บ่ไปล่างครับผมครับสูตรลอยมาไล่ นับจากงวดวันที่17 มกราครับพี่น้องเนาะ ได้9ได้797ครับผม เลขล่างออก61ครับงวดนั้นกับบ่ไปล่างครับพี่น้องสูตรลอยมาไล่ นอกนั้นก็ไปล่าง1ตัวหมดครับพี่น้องครับแล้วก็ล่าสุด ไม่ไปล่างครับ งวดนี้664ครับจะไปล่างบ่ครับพี่น้อง หรือว่าจะไปบนคือเก่าครับจังไดก็ กันไว้บนล่างครับผมเลขชุดนี้ครับอาจจะหลายตัวแน่เด้อครับพี่น้องเพราะว่า เลขใกล้เคียงสูตรลอยมาไล่ครับผม ค่อนข้างจะหลายตัวแต่ว่าก็มาเชียร์กะ เอามา เป็นบางส่วนครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าต้องคัดมาจำนวนถ้าบ้องสันก็สิหลายตัวเกินไปครับจังใดกับเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง มักกะจัดคัดกะพานครับพี่น้องเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับผมชุด2ตัวจากสูตรร้อยมาลัยเก่ามาเชียร์ครับผมครับจังใดก็ขอ กราบขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ครับจังใดก็จะพยายามครับพี่น้องเนาะหาแนวทางตัวเลขเด็ดตัวเลขดังมากสู่พี่น้อง FC ครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับพี่น้องเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆเซียนหลายๆสำนักครับผมเอา ไปเบิ่งเลขชุด2ตัวเก่ามาแชร์กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ นี่คือเลขร้อยมาลัยครับ9มาเชียร์ครับพี่น้อง ครับลงคลิปไปก้อนหน้านี้แล้วเด้อครับผมครับ พี่น้อง ที่เขามาใหม่ครับพี่น้องเนาะก็ลองเบิ่งได้ครับผมเพราะว่าเก่ามาเชียร์กับ เคยเอา สูตรที่ว่าคำนวณหรือว่าเขียนให้เบิ่งตั้งแต่ต้นปีครับพี่น้องเนาะ ไล่เรียงมากครับผม พี่น้องที่ติดตามจะเห็นได้ครับผมว่า เขามาตลอดครับผมโดยเฉพาะ เส้นสีแดงครับผมขีดเส้นใต้ครับแถวที่3ครับ664ครับพี่น้องเนาะงวดนี้ งวดก้อนหน้านั้นก็คือได้939ครับผมเก่ามาก ครับ ก็คือเด่น6กับ4เด้อครับพี่น้องเด่น6กับ4บนล่าง ครับ งวดนี้จะมีล่างไหมครับผมเพราะว่างวดว่างหันบ่ลงล่าง ครับ664นี้ครับผม ก็มาเชียร์ก็จะเอาเลขที่อยู่ในบริเวณนี้แหละครับผม ดึงออกมาเป็นตัวประกบครับผมถ้าพี่น้องที่ ได้เบิ่งก้อนหน้านี้ครับผมที่เก่ามาเชียร์เอามาให้เบิ่งครับ ก็จะเห็นว่าเขาดีได้อครับผมเลขในบริเวณนี้ครับ ก็จะมีทั้ง7ครับพี่น้องเนาะทั้ง7ทั้ง5ทั้ง2ทั้ง3ทั้ง0ทั้ง9ครับผม หลายตัวเกินไปครับผมครับเพราะว่า งวดนี้เลขบ่ซ้ำกัน ครับเลขบ่ซ้ำกัน ครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับหน้าตาครับผมเก่ามาเชียร์จิต บ่ดึงเป็นบางตัวเด้อครับผมครับ พี่น้องที่ ถ้ามักก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะตัวที่เก่ามาเชียร์บ่ได้ดึงออกมาครับ นี่ครับผม กางให้ดูเลยครับพี่น้องเนาะ2ตัวบนล่างสูตรร้อยมาลัยครับผม เด่นบนล่าง6กับ4ครับ ตัวประกบเอามาจากไหนครับพี่น้องเอามาจากในนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆกันครับผมเลขใกล้เคียงกัน ครับก็มาเชื่อสีดึงมากกับมี4มี3มี5ครับ มี7มี2ครับ ไม่ได้เอา0กับ9มาครับพี่น้องเนาะครับผม ไม่ได้เอา0กับ9มาซ้ำนี้ก็ถือว่าหลายแล้วครับผม ครับ ส่วนตัวครับผมไม่น่า มาครับพี่น้องเนาะหรือว่าจังไดพี่น้องที่มักเก่าเอาเก่ามาได้ครับผม มัก0เก่า0มาครับ แล้วก็เอามาประกบกับ6กับ4นี่แหละครับผม 64 65 63 67 62ครับผม 44 45 43 47และ42ครับ เป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องบนล่างครับ ถ้าพี่น้อง FC ว่า4ดับล่างครับผม กะ ซื้อเฉพาะบนครับพี่น้องเนาะ4ครับก็จะได้ ลดต้นทุนไปนำครับแต่ว่า ย่านบ่อยู่ย่านดับบ่อยู่ก็เอาเด้อครับพี่น้อง เลขดับ เดี๋ยวเสียโอกาสครับผม ครับ เอาเป็นเพียงแนวทางเด้อครับพี่น้องเด่นบนล่าง6กับ4ครับผมครับประกบคู่ให้พี่น้อง FC เบิ่งครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ มักนำบ่ครับพี่น้องมักนำบ่ครับผมครับเลข ชุดเด่นและก็ชุดประกบที่เก่ามาเชียร์เอามาให้พี่น้องซี่เบิ่งครับผม แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับพี่น้องครับเปรียบเทียบกับอีกหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับพี่น้องครับผมครับสำหรับเลขชุด2ตัวครับผม2ตัวบนล่างครับสูตรร้อยมาลัย9มาเชียร์ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ คัดเด่นออกมาให้พี่น้องซี่ได้ เบิ่งได้พิจารณาไปนำกันครับผมครับ ได้ออกมาครับ10คู่นะครับผม10คู่บนล่างก็ถือว่าเยอะอยู่ครับพี่น้องเนาะเพราะว่างวดนี้เลขบ่ชนกัน แถมเก่ามาเชียร์ยังตัดเก้ากับศูนย์ออกอีกครับผมบ่สั้นๆครับ ถือว่าเยอะเกินไปครับพี่น้องเนาะอาจจะมีถึง12หางครับ เอานี่ก็เป็น ข้อมูลครับผมคิดว่า น่าจะมีไม่บนก็ล่างครับผมส่วนตัวเก่ามาเชียร์ครับพี่น้อง FC อาจจะเห็นผ่านตาหลายอยู่ครับผมเลขที่เก่ามาเชียร์ประกบนี่ครับ อาจจะมีติดเลขไม่น่าลงทุนครับจังใดก็ อย่าเสียโอกาสครับพี่น้องเนาะมากะเอาเด้อครับผมครับ เลขไม่น่าลงทุนครับ บ่ว่าจะเป็นของ อาจารย์ผู้หรือว่าเก่ามาเชียร์หรือว่าในส่วนของแอดบนดินแผ่นฟ้าครับพี่น้องเนาะครับจังใดก็ถ้าพี่น้องมักกะจัดครับผมครับ เลขดับไม่มีในกองฉลากครับผมถ้าผ่านมาหรือว่าถ้าเกิดไม่ดีจะ เสียโอกาสครับพี่น้องเนาะครับผม ก็คือ อาจจะเป็นตัวบ่เน้นจังซี่ครับพี่น้องเนาะอาจเอาไว้กันจักหน่อยครับผม เอา นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขสูตรร้อยมาลัยแล้วก็คัดเด่นออกมาพี่น้องซี่แล้วก็มาประกบคู่ครับผมเฮ็ดเป็นสเต็ปไปครับพี่น้องเนาะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ สูตรลอยมาลัย ไปวิเคราะห์ใส่กับเลขพ่อหลองอีกเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ6มาได้ตัวไหนครับผม4มาได้ตัวไหน เดี๋ยว9มาเชียร์จะเอาชุดนี้ไปเปรียบเทียบนำครับพี่น้องเนาะครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับผม9มาเชียร์กะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครับผมคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง FC ไม่มากก็น้อยครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องครับผมกะเฮ็ดตามสูตรตามข้อมูลครับพี่น้องเนาะตามสถิติครับผมครับที่ได้ ความรู้มาจาก พ่อ FC แม่ FC แหละครับผมที่เมตตาแนวทางสอนสูตรให้กับ9มาเชียร์ครับแม่บางบัวทองและก็อีกหลายๆเซียนครับผมครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 67 ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ